พระพุทธเจ้าบอกว่าให้รักษาตัวของเราให้มาก การที่เรารักตัวเรานั้น ไม่ใช่ว่าเราจะไปรักแบบอื่น เรารักเพื่อรักษาความดี รักษาความดีต่างๆไว้ให้เยอะ แล้วก็ถือว่ารักตัวเรา ทีนี้เราต้องเชื่อว่า เรามีชาตินี้แล้วเราต้องมีชาติหน้าต่อไป เพราะว่าร่างกายนี้ตายไป แต่ว่าใจนี้ไม่ได้ตายตามร่างกายนี้ไปด้วย นี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องระลึกอยู่เสมอ เมื่อเราระลึกอยู่เสมออย่างนี้ เราก็ได้ทำบุญ แล้วเราก็ได้ทำสมาธิ สมาธิของง่าย เวลานี้หลวงพ่อมีวิทิสาสมาธิ ทำสมาธิ 5 นาทีสบายไป เราไม่มีโอกาส ไม่มีเวลา เราก็พุทโธสัก 5 นาที ก็ไม่ได้เหน็ดเหนื่อยอะไรนักหนา แต่ว่านั่นคือผลมหาศาลที่จะเกิดขึ้นแก่เรา เราจะทำบุญทำทานร้อยหมื่นแสนอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าการที่เราทำสมาธิ 5 นาที ได้บุญมากกว่านั้น ธรรมะรุ่งอรุณ เล่ม 4 หน้า 111 เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร